ชื่อว่า อะไรยูทูบเบอร์ รัวป่ะรัว
พอดีพี่ป๊อปเลยซุ้มพี่ป๊อปเลยตรงนั้น
ตำหนักเลยเปิดตำหนักก่อนเลยสัส
เอาแท่นมาวางนี่ โต๊ะไม้มา
เปิดตำหนัก
มาลูกมาลูกมาหาพ่อฮะ
เกิดมา ตำหนักพลังใบ
ไอเนี่ย
เดี๋ยวพ่อปาด
ไอ้สัส
เออพี่เคยดูนี่ว่าอะไรวะอะไรวะที่ว่ามันเป็นอาจารย์แบบ
ให้ฮะ อาจารย์
ไอ้คนเลี้ยงผีอะไรนะไอ้เหี้ยแม่ง
เออเฮียรู้สึก
ลูกศิษย์เยอะเลยไอ้เหี้ย
แล้วสิจะเยอะอยู่
อาจารย์เนี่ย
มีแต่คนไปให้
แต่ว่ามันน่าจะจริงแหละนะดูทรงแล้วก็คนไปหาเยอะนะ น่าจะเก่งจริงนะรักษาได้
อาตีบวกบุกกันดีกว่า เอาวะ
เปิดดูใหม่เลย
หืม ดูเลย
เปิดดูไอ้เมื่อกี้ใหม่เลย ที่มันไม่ตอบเลย
เหลือสามแล้วค่อยเลิก
โอ้เร็ว
เหลือสามให้เลิกเล่น
ฮะ
โอ้ต่อมา
เพลงนี้กูร้องได้ไหมเหี้ย
ไม่เข้าเลยแต่ละทีมจะเด้งขึ้น
นี่เพลงใหม่เป้วงมา
ว่าไอ้นี่เข้าหลายรอบแล้ว
เพลงอะไรวะ
เหลือสามแล้วเลิกเล่นเลย
รักอยู่
ไม่ได้ฟังเพลงใหม่
แต่ก็ยังไม่รู้ทำได้ ไหม ที่บอกตรงๆว่ารัก
อยากดูแบบโชว์อะพี่แบบ
แต่มีของต้อมมาดิ
ต้องไปขอไอเบสไอเบสมีเต็มเลย
ที่รู้เธอมี